สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้รับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ และก็ต้องขออภัยด้วยกับการตัดต่อคลิปที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจริงๆเป็นการตัดต่อแล้วก็เซฟทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว แต่พอดาวน์โหลดลงไปมันกลายเป็นแบบนั้นนะคะ กลายเป็นว่าหายไป ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วย ตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ ไม่ได้อยู่ในที่ที่ประจำ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผิดพลาดนะคะ ความเบลอหรือความอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะโอเคนะคะ topic ของเรานะคะ2วันที่3วันที่ผ่านมาที่เราอยู่นอกสถานที่ลงคลิปน้อยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่เข้าที่เข้าทางนะคะ เดี๋ยวอะไรที่มันเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยวเราจะมา run นะคะคลิปนะคะ แบบทุกครั้งต่อเนื่องนะคะ เราจะมาเล่นใน topic วันนี้นะคะ ก็คือเขาคิดอะไรในใจตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูซินะคะ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้ 3 ภาพนะคะทำสมาธิให้นิ่งนิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราเขาคิดอะไรในใจตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้นะคะ 7 ดาบนะคะ ความรู้สึกไม่ดีนะคะ ไม่ดีมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจหรือว่าใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้ความเจ้าเล่ห์เพทุบาย หรือว่าทำเรื่องอะไรให้คุณเสียใจก็แล้วแต่เขารู้สึกไม่ดีนะคะ กับสิ่งนั้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนลุคที่ดู friendly นะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อาจจะดูคาสโนวานะคะ Hermit นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ นิ่งๆ ระหว่างคุณกับเขาก็น่าจะต่างคนต่างนิ่ง เขาอยู่ในโหมดของการที่ยังไม่พร้อมคุย ยังไม่พร้อม คิดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนกับว่า อยู่กับตัวเองนะตอนนี้นะคะ คิดแล้วก็คิดถึงในเรื่องของระหว่างคุณกับเขานะคะ เด็กถือไม้เท้า แต่เขามี passion ของการรอคอยอยู่นะคะ การรอคอยของการได้เริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ ในวันข้างหน้าเห็นไหมคะ การเฝ้ามองไปยังยอดไม้ เฝ้ามองไปยังสิ่งที่เป้าหมายที่ต้องการ ความรู้สึกที่การเริ่มต้นนะคะ การได้พูดคุย หรือว่าความรู้สึกมันร้อนรุ่มอยู่ภายในหัวใจของเขา10ดาบนะคะ ความรู้สึกจบเสียใจหรือว่าอยากจบเรื่องราวนี้ไป อยากจบอะไรที่มันอึดอัดค้างคาในใจ ความเสียใจความเจ็บปวดอะไรก็ตามแต่มันรู้สึกว่ามันยังค้างคาอยู่นะคะ มันยังเป็นดาบปักอกอยู่ในใจ เด้งออกมาเอง 5ถ้วย ความรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะ คนกองที่1รู้สึกว่าเขาเสียอกเสียใจมากๆเลย 5ถ้วยเป็นความรู้สึกของการที่เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว รู้สึกสำนึกผิดนะคะ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ใช้เล่ห์กลใช้ความไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอะไร เขาเฝ้ารอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ว่าที่จะได้เริ่มต้น passion เริ่มต้นนะคะ ที่จะได้พูดคุยหรือว่าอะไรกับคุณ 10 ดาบมันเป็นการจบเหมือนกับเขาเจ็บปวด แล้วก็เหมือนกับมันจบลงไปแล้วหรอ มันจบลงไปแล้วใช่ไหม ฉันรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้วเหลือเกินนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ The Hierophant เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจน และเขาตั้งใจที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันชัดเจนตรงมา ตรงไปตรงมา ตรงๆแบบถูกต้อง ตาม ความสัมพันธ์ relationship ที่มันจะเป็นไปอะค่ะ เหมือนกับเป็นการ commitment ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าทำอะไรที่มันถูกต้องกว่านี้ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ถูกต้อง แล้วอยากที่จะทำอะไรที่มันค่อยเป็นค่อยไป step by step เหมือนกับ ความรู้สึกของ ความสัมพันธ์ที่ดี มันควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรแบบนั้น โอ้ย สี่ไม้เท้า เขาต้องการชัดเจน commitment กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้ากับ The Hierophant ออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะ คือ 2-3 วันนี้รู้สึกว่านะคะ The Hierophant กับสี่ไม้เท้ากับ ไพ่แต่งงานออกมาทุกวันเลย แล้วก็เกือบทุกกองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ commitment กับคุณ อยากที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากแต่งงาน อยากจริงจัง อยากเดินหน้าไปต่อในเรื่องของคู่รักนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเขารอคอยการเริ่มต้น รอคอยการจริงจัง ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ เดินหน้าไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็ commitment ด้วยนะคะ ทำอะไรที่มันแบบ มาแล้วนะคะ 2ใบเลยนะคะ หล่น2ใบเลยทีเดียวนะ ได้คุณได้อะไรโอ้คุณได้ Judgment นะคะ Judgment กับ9ถ้วยนะคะ Judgment หมายถึงเขาอยากที่จะคุณจะได้รู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาจะเข้ามาบอกความจริงอะไรให้คุณได้รู้ เหมือนกับ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไปทางที่ดีนะคะ มันก็จะไปต่อในเรื่องของคู่รัก แล้วก็ เดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ มันเจ็บปวดหนักมาก มันก็จะเป็นความรู้สึกที่เป็นเพื่อนนะคะ ที่ดีต่อกันนั่นเอง เขาอยากเปิดเผยความในใจพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณนะคะ 9ถ้วยนะคะ เขาอยากส่งสัญญาณว่า เขาเป็น9ถ้วย เป็นคนที่ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวนะคะ เขาไม่ได้มีใคร happy กับชีวิตโสดมากๆเลย นะคะ happy กับชีวิตโสดเขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ ภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ภูมิใจกับหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ ใช่แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เขา Hermit กับ9ถ้วย เขาอยู่ในโหมดของความโสดนะคะ ไม่ได้ commitment กับใคร แล้วก็ไม่ได้ที่จะยังไม่ได้เลือกใครหรือว่าอะไรยังไง ถ้าเขามีคนคุยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ตอนนี้ happy กับชีวิตของตัวเองมากๆ และสิ่งนั้น เหมือนกับว่าเขารอคอยมาเจอคุณ รอคอยการได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากสื่อว่าเขาอยู่คนเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง อาจจะเป็นผู้บริหาร นักธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้ว ขาดหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือ The Hierophant กับสี่ไม้เท้า Judgment เขาอยากแต่งงานนะคะ เขาอยากแต่งงานแล้วเขาก็รอเหมือนกับมองหาโอกาส จริงๆด้วยนะคะเขาอยากชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ อยากชัดเจน อยากเคลียร์ แล้วก็อยากเดินหน้าต่อด้วย ไพ่สวยงามมากๆ คนกองที่1 <laughs> เพราะฉะนั้นจงนะคะ เราไว้เป็น energy ที่ดีๆ ว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ อยากติดต่อสื่อสารนะ อยากพูดคุยนะ อยากชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็อยากเคลียร์กับอดีตที่ผ่านมาด้วย ที่คุณสองคนไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ อยากได้หัวใจคุณมาครอบครองมากๆจริงๆนะคะ คนกองที่1นะ และนี่ก็คือ energy ของเขาคิดอะไรในใจตอนนี้นะคะ ไพ่พลังงานสวยมากเลยนะคะ ยังไงฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ energy ดีๆนะ วันนี้ไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซินะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ค่ะ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้คะ 9ถ้วย เขาอยากสื่อว่าเขา สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะขาดสิ่งเดียวหนึ่งถ้วยก็คือการได้แต่งงานนะคะ แล้วก็การมีคู่รักนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขา happy กับชีวิตโสดมากๆนะคะ แล้วเขาก็สามารถมี sense หรือว่ามีสัมผัสอะไรก็ได้นะคะ คล้ายๆคนกองที่1เลยทีเดียว เขา happy กับชีวิตโสดของเขาตอนนี้มาก เป็นคนที่หลั่นล้า และเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว อาจจะเป็นผู้บริหารนักธุรกิจก็ได้นะคะ CEO ก็ได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เขามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีชีวิต ความโสดที่ดีนะคะ ถึงแม้เขาจะดูดีมีเสน่ห์ มีคนคุยหลายคนยังไง เขาก็ยังไม่ได้ คอมมิตเมนต์อะไรกับใครนะคะ Devil อุปสรรคนะคะ อุปสรรคและการเสน่หา อุปสรรคและการเสน่หานะ Devil นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ทำไมต้องเป็น Devil คะ The Fool เพราะอะไร เพราะว่าคนทางไกลนะคะ คนคนนี้เขาอยากมาหาคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ Devil เป็นทั้งอุปสรรค เป็นทั้งความเสน่หา ความ crazy ความที่อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน หรือว่า เหมือนกับ มันไม่ไกล แต่มันก็อาจจะยังไม่ได้จังหวะที่จะได้มาเจอกันนะคะ อาจจะไกลแต่ไกลไม่มาก หรือว่าคนละจังหวัดอาจจะต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็ได้ Lover คุณกับเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มันเป็น destiny จริงๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกมีความรักกับคุณมากๆเลย เขาชื่นชอบคุณมากๆ คิดว่าเขาน่าจะตกหลุมรักคุณมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาเสน่หาคุณมากๆเลยนะคะ เขาเสน่หาแล้ว crazy คุณมากๆเลย เขาต้องการคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่า เขาต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เพราะว่าคำว่า lover มันเป็นชะตาฟ้าลิขิตจริงๆ มันเป็นบุพเพสันนิวาสที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน นะคะ แล้วก็คุณสองคนรู้สึกว่ามีความผูกพันกันไป มีความผูกพันกันอยู่ในหัวใจ แล้วก็ต่างคนอาจจะมี passion หรือว่าสัมผัสอะไรพิเศษนะคะ ถึงกันก็ได้ 8 ไม้เท้านะคะ การได้ติดต่อสื่อสารคุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่า 8 ไม้เท้ามันเป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหันความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนครั้งแรกคุณตกหลุมรักเขา แล้วก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว และความคิดในใจของเขาตอนนี้เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ อย่างกระทันหันหรือว่า อะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นความรู้สึกของ ความรู้สึกที่มันเติบโตขึ้นทุกวันมันเบิกบาน มันอยากจะพุ่งออกไป มันอยากที่ จะทำติดต่อใจจะขาดอยู่แล้ว แต่มันยังทำอะไรไม่ได้ คือเหมือนกับได้แต่คิดอยู่ในใจนะตอนนี้นะคะ ดีๆมากๆเลยนะ เขาอยากคุยกับคุณมากนะคะ 3 เหรียญนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้บริหารระดับผู้นำก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขา3เหรียญหมายถึงการปรึกษาหารือการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตแน่นอนค่ะ เขาอยากติดต่อสื่อสารและเขาอยากพูดคุยกับคุณในเรื่องของอนาคต การไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาแบบต้องการมากๆจริงๆที่จะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันแล้ว แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนมี passion ซึ่งกันและกันนะคะ มันมี passion ซึ่งกันและกัน มันคิดถึงกันมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ เขาอยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาก็สื่อถึงให้คุณได้รู้ด้วยว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ commitment กับใคร 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญคนคนนี้เป็นคนที่ ทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วก็มีความอดทนมากๆเลยจริงๆนะคะ 8 เหรียญมันเป็นอะไรที่นิ่งๆนะคะ เฉยๆ ดูน่าเบื่อแต่มันมีความมั่นคง เพราะเขามีความมั่นคงในความรู้สึกของเขารักเดียวใจเดียวนะคะ มั่นใจพูดอะไรทำ พูดอะไรไปนะคะ แล้วก็ต้องทำสิ่งไหนต้องทำให้ได้ แล้วก็อดทนอดใจรอให้ได้มากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าจะนานแค่ไหน แล้วยิ่งความรัก ถ้าได้รักใคร ใครแล้วนะคะ ก็รอคอยได้นะคะ อดทนเพื่อที่จะรอคอยได้ เป็นคนที่ขยันขันแข็ง และเป็นคนที่ ใจสู้นักสู้มากๆเลยนะคะ อดใจได้ อดใจอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้นะคะ King of Wands อย่างที่บอกค่ะ เขาเป็นราชาไม้เท้า เป็นธาตุไฟนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ ทำงานเก่งนะคะ อย่างที่บอกเป็นนักคิดคิดมากด้วยนะคะ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีทัศนคติไกล มองกันไกลนะคะ มั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลย แล้วก็พูดจริงทำจริงนะคะ ไม่มีการมโน ไม่มีการอะไรทั้งนั้น รักความยุติธรรมมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีความอีโก้นะสูงมาก มีความพราว มีความมั่นใจในตัวเองสูงสุดๆเลยนะคะ The Moon นะคะ แล้วก็อึดอัดมากๆนะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องอะไรกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขารู้สึกอึดอัดภายในใจนะ กับการที่ไม่ได้คุยกับคุณ หรือว่าระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องมีปัญหาที่ต้องห่างกันไปนะคะ เจ็ดไม้เท้า เขายังคงต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ค่ะนะคะ ไม่ว่าอยู่ห่างไกลแค่ไหน ไม่ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้คุยกัน เขายังคงคิดอยู่ในใจว่า เขายังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะ เจ็ดไม้เท้านะ เป็นนักสู้นักอดทนมากๆเลยนะคะ เรื่องราวในชีวิตของเขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะอย่างมากมาย ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนที่ อดทนอะไรไหว ด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีอะไรที่คิดไปไกล มองการไกลมากๆเลยนะคะ จริงๆมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันก็ได้นะ คนกองที่2นะคะ ไพ่สวยงามมากๆนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย จะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ให้เสมอนะ คืนนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราเขาคิดอะไรในใจตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ด้วยนะคะ สี่เหรียญนะคะ เขารู้สึกหวงแหนจังเลยนะคะ รู้สึกว่าส่องคุณในโซเชียล ส่องในสิ่งที่คุณทำเขายังกักในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คือเขายังไม่ได้บอกคุณหมดเลยว่าเขาต้องการอะไร เขาจะทำอะไรนะคะ เขารู้สึก หวงคุณอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ ยังคีบนะคะ เก็บนะคะ คีป heart นะคะ ของคุณไว้อยู่เลยกับตัวเขาอยู่ในข้างๆเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ในช่วงที่ว่างหรือว่าอะไรคิดถึงคุณเสมอเลย แล้วก็มีคุณอยู่ในใจมากๆอยู่ตรงนี้นะ คนกล่องที่3นะคะ แอบส่องคุณ แอบหวงคุณนะคะ ยังกักความรู้สึกเลย ยังไม่ได้แบบ พูดอะไรหมดเลยนะคะ เหมือนทำอะไรให้รู้สึกว่ายังคงค้างคานะคะ คุณเป็นราชินีดาบนะคะ ขอดูใกล้ๆนะคะทุกคน สายตาไม่ค่อยดี <laughs> ราชินีดาบจริงๆนะคะ เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ธาตุลมก็ได้ หรือว่าเขาธาตุลมก็ได้ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากเลย รู้ไหมคะ เข้มแข็ง ชอบแต่งตัวนะคะ แต่งตัวแต่งหน้า แล้วก็มีไลฟ์สไตล์นะคะ ในการแต่งตัวทุกวันเลย มีเสน่ห์มากๆ friendly มากๆเลยทีเดียว เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ตัดก็คือตัดจบก็คือจบ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะตัดจบนิ่งจากเขามาก็ได้นะคะ เขาเห็นว่าเขาคิดเลยว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็เข้มแข็งมาก อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ มั่นใจมากๆเลย 6 ดาบนะคะ ความรู้สึกของการรอคอยอะค่ะ เขาเหมือนกับว่า เขายังไม่คงไม่ยอมแพ้ ยังคงรอคอยวันแล้วก็เวลาอยากที่จะเจอกับคุณ อยากที่จะอยู่ข้างๆกับคุณ เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคนะคะ ที่ ยังไม่สามารถเจอกันได้ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกลด้วยก็ได้นะคะ คนทางไกล ออกมาแล้วนะคะ ออกมา4ใบเลยนะ จริงๆไพ่3ถ้วยนะคะ จะออกมาหลายรอบมากเลยทีเดียวนะคะ เขาอยากเจอกับคุณ อดทนอดใจรอเพื่อที่จะได้มาเจอกับคุณ การได้เดินทางมาเจอกับคุณ มีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ ทานข้าว ดินเนอร์ ปาร์ตี้ หรือว่า ช่วงโรแมนติกโรแมนติกอะค่ะ สวีทหวานนะคะ มองตากันใต้แสงเทียน ใต้ใกล้น้ำทะเล หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านอาหารที่แบบว่าโรแมนติกโรแมนติกอะไรแบบนี้นะ อยากเจอคุณมากๆ อยากเดินทางมาเจอกับคุณ 4ไม้เท้านะคะ อยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้ว การแต่งงานออกมาอีกแล้วนะคะ อยากเริ่มต้นการแต่งงานกับคุณนะ คิดถึงคุณมากๆเลย ยังมีคุณอยู่ในหัวใจเห็นไหมคะ แล้วตัวตนของคุณขึ้นชัดเจน ประทับอยู่ในหัวใจเขา แม้ว่าไกลหรือว่ามีอุปสรรคก็ยังคงรอคอย อยากเจอกับคุณมากๆเลย อยากเฉลิมฉลอง อยากมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ 4ไม้เท้า อยากจริงจังเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่รักเลยทีเดียวนะคะ และอะไรเอ่ย ไหนขอดูใกล้ๆซิ Six of Cups ค่ะ 6 เหรียญนะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขา Six ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยนะ 6 เหรียญนะคะ เมื่อกี้ Six of Pentacles นะคะ ไม่ใช่ Six of Cups <laughs> สายตาแย่นะคะทุกคน 6 เหรียญนะคะ ความรู้สึกของ เขาเป็นคนที่อยากมาเป็นผู้ให้ผู้ดูแลกับคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาดูแล take care คุณ เพราะว่าขึ้น 3 ถ้วยแล้วก็ 4 ไม้เท้านะคะ เข้ามาดูแลเข้ามา take care และเขาก็เป็น King of Cups นะคะ เขาเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ หรือว่าธาตุลมก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นราชาถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆทั้งแววตาทั้งน้ำเสียงทั้งคำพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ มีความโรแมนติกมากๆเลยจริงๆนะคะ และเขาจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกเหตุผลแล้วก็อารมณ์นะคะ ควบคู่กันไปได้ดีมากๆเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ ถ้าคุณได้อยู่ใกล้ๆเขาคุณจะมีช่วงสวีทหวาน ช่วงโรแมนติกมากๆเลยจริงๆนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณด้วยนะคะ เขาจะยอมตามใจคุณทุกอย่างจริงๆนะ เพราะว่าเขาเป็นคนจิตใจดีมากๆเลยนะคะ พร้อมดูแลพร้อมให้กับคุณมากๆเลย อย่างที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ อยากเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ อยากมา support อยากมาดูแลนะ <laughs> อยากเป็นสายเปย์นะคะ โอ้ถึงเขาจะไม่มีให้เยอะ แต่เขาก็สามารถหาให้คุณได้นะ เด็กถือดาบนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้อย่างที่บอกค่ะ ลมหรือน้ำนะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เด็กถือดาบเป็นอะไรที่เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ รอเคลียร์ปัญหากัน รอการพูดคุยกันนะ เฝ้ารอคอยอยากคุยมากๆเลยจริงๆนะคะ ช่วง 2-3 วันนี้ไพ่จะออกมาพลังงานคล้ายกันหมดเลยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกต The Star นะคะ การเริ่มต้นการปรับในเรื่องของความปรับความเข้าใจนะคะ คนคนนั้นอาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา และคุณอาจจะเป็นคน popular ในสังคมคุณเหมือนกัน และเขาระหว่างคุณกับเขามันมีการถอยนิ่งกันไป แต่มันมีการเริ่มรอการเริ่มต้นการปรับในเรื่องของความรู้สึกการเข้าใจกัน การเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์กันนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ในใจของเขาตอนนี้ 8 เหรียญนะคะ ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ เคยพูดอะไร เคยคิดถึงคุณยังไง เคยทำอะไรไว้ ยังคงเหมือนเดิมอยู่ที่เดิมนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานมากๆเลยนะคะ และเป็นคนจิตใจดีอดทน มีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขายังคงเหมือนเดิมนะคะ ณ ตอนนี้ความในใจของเขารู้สึกแล้วก็คิดถึงคุณเหมือนเดิม มีคุณอยู่ในใจเหมือนเดิมนะคะ เฝ้ารอคอยการพูดคุย การเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ยังไง เขาก็จะต้องเคารพในการตัดสินใจคุณอย่างแน่นอนนะ คนกองที่3นะคะ Energy พลังงานสวยมากจริงๆนะคะ แน่นอนความคิดในใจของเขา เขาอยากที่จะทำแบบนี้ อยากที่จะจริงจังกับคุณ อยากที่จะเดินหน้าแบบคู่รัก อยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้เขาต้องเคารพและให้เกียรติคุณ และนี่คือความในใจของเขา ว่าความรู้สึกของเขานะ ความในใจของเขายังคงเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเหมือนเดิม มีคุณเหมือนเดิม คิดถึงคุณทุกวันนะคะ แล้วก็เฝ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เหมือนกับเด็กถือดาบมันเป็นอะไรที่ รอการติดต่อพูดคุยสื่อสาร เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆอย่างที่บอก แต่ถ้าอายุมากกว่าคุณ เขาก็ยังคงอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเหมือนกันนะ คนกองที่3นะคะ Energy ไพ่สวยมากๆเลยทุกกอง ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ